สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สองสาวผู้ไทยค่ะ มีเด็กมาด้วยนะคะภูพีเวทุกคนเมื่อนี้นะอีลาจะพาทุกคนนะคะ เบิ่งบรรยากาศค่ะวันนี้มีปาร์ตี้ที่โคกหนองนาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าวันนี้จะมีไผ่มาแน่นะคะบรรยากาศโคกเห่าทุกคนเบิ่งนี่นะคะค่ะขนาดเลยค่ะพี่พี วันนี้นะคะเราก็จะมีเมนูหลักๆเลยนะคะ คือปิ้งหูหมูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่ะติดตามเลยนะคะ แล้วก็จังมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเรื่อยๆด้วยค่ะทุกคนเราติดตามค่ะทุกคน ตำแจ่วนะคะ บอกเลยแจ่วสูตรเด็ดของอีแม่นะคะอีลาตำเดี๋ยวจะให้อีแม่ปรุงนะวันนี้ถ้าเบิ่งว่ามีอีหยังเนี่ยค่ะทุกคนปาร์ตี้อีกแล้วโคกหนองนาเราไม่เหงาอีกแล้วนะคะ
ทุกคนบรรยากาศกลางคืนค่ะเบิงไฟนะคะค่าขนาดค่ะ พร้อมที่จะปาร์ตี้แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะมีหน้าที่ไปปิ้งหูหมูค่ะทุกคนเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศไปเลยจ้า
ยำจ้าทุกคนป้าเป็นแต่แซ่บแล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่
วันนี้มีเมนูไก่อบฟางอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดู เมนูเด็ดโคกหนองนานะคะ นี่วันนี้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่วันนี้เพื่อนคุณแม่มาด้วยนะคะ คุณครูชายน้อยก็มาค่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยต้องทำเมนูต้อนรับแขกทุกคนอากาศเริ่มเย็นแล้วเวียกอีลาก็คือรับผิดชอบปิ้งหูหมูค่ะ อบฟางอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้
เกาหลีเด้อ
ไก่อบฟาง ทุกคนมาลุ้นกันวันนี้ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหนึ่งสอง โอ้
โอ้ไม่มีปัญหา
สวยเหมือนเดิมค่ะ
ไม่มีปัญหา
ทุกคนพอดีเลย
เนาะไม่มีปัญหาเนาะ
พอดีเลยเดี๋ยวส่งนาซาดสิ่งแซมไปไก่อบฟางอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนนั้นนั่นหมักแบบช่ำๆเลยค่ะ หอมตะไคร้สุดๆ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซิมไก่อบฟางกัน แต่ว่าอีลาหามุมกันนะ ปิ้งทั้งปิ้งอันนั้นทั้งยังเป็นคนซิม
เป็นไงอร่อยไหม
สับยังไงไม่มีตูด
นัวเบาๆ รอบนี้ไม่นัวมาก นัวนิดหน่อย อร่อยเหมือนเดิม
สับยังไงไม่มีตูด
ที่สองเริ่มเลย ฟ้า ทุกคนคะอันนี้กุ้งนะคะ support จากเพจบ่าวออสวาลิสนะคะทุกคนขอบคุณพี่ออสด้วยนะคะ เชิญเพื่อนมาโคกหนองนาสีนนท์ด้วยนะวันนี้เนาะปาร์ตี้เรานะคะ เลี้ยงส่งพี่แซมจะไปเกาหลีด้วยนะคะทุกคนนี่กุ้งค่ะขนาดขอบคุณนะคะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
โอ้สวยมาก
เยี่ยมเลยอ๋อ
안녕하세요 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 โอ้ยอันนี้แหละโอ้ยเบาเนี่ยนี่มัน
ตัวที่สามค่ะทุกคนเริ่มแล้ว ตัวที่สามทุกคนวันนี้ โอบไก่ไปเลยสามตัว <laughs> มีเฮเตอร์สามช่องสี่ช่อง ตัวที่
อ่ะโจมาเลย
มั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ
เป็นลูกผู้ชายต้องกล้า อย่าไป
ไปสูงสู่ข้าหลวงอกฉัน ไม่เห็นไม่เคยสำคัญ ที่ตราชานาวามาจากแดนไกล
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
เดียวอยู่ด้วยกันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำมา
เออมึงเลือดกลุ่มนี้โอเคอยู่
ที่ไปก็มาฟังเพลง ใครสิสนใจลูกสาวล่ะ
ที่รักที่เรา แดนกัน แดนไทยนะ ข้าวคำว่ารัก
หน้าสวยๆจะไว้ใจ ทุกคนบรรยากาศวันนี้นะคะ ตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วเก็บของนะคะ ทุกคนแยกย้ายกันกลับแล้วไงวันนี้ฝันดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าเกิดมามีการปาร์ตี้อีกคนนึงนะหนูถ่ายบรรยากาศให้ดูแน่นอนค่ะวันนี้ก็สนุกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย